สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบนะคะ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาทำแจ่วพริกสดปลาร้าดิบกันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ใครชอบเมนูปลาร้าห้ามพลาดคลิปนี้โดยเด็ดขาดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นปลาร้าดิบค่ะ ตัวนี้เป็นปลาร้าปลากระดี่นะคะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัม ส่วนถ้าใครไม่ชอบทานปลาร้าดิบเนี่ยเราสามารถแทนที่ด้วยปลาร้าต้มสุกแทนได้ค่ะ พริกสดเราจะใช้เป็นพริกส้มแบบนี้นะคะ หรือทางอีสานก็จะเรียกว่าพริกเครือค่ะ ใช้ทั้งหมด ห้าสิบ กรัม ส่วนถ้าใครหาพริกขาวแบบนี้ไม่ได้ เราก็สามารถใช้พริกแดงจินดาแทนได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นหอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ ตัวหอมแดงกับกระเทียมอย่าเพิ่งปอกเปลือกนะคะ หอมแดงใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัม กระเทียมใช้ทั้งหมด สามสิบ กรัมค่ะ มะเขือเทศลูกเล็กใช้ทั้งหมด หกสิบ กรัมค่ะ ตัวมะเขือเทศเนี่ยจะมีทั้งความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานในตัวนะคะ ทำให้เราไม่ต้องใส่มะนาวแล้วก็น้ำตาลค่ะ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยใส่เล็กน้อยตามชอบนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เกลือใส่ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาหรือปลายช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาอย่างดีนะคะ ใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการคั่วหอมกระเทียมแล้วก็พริกก่อนนะคะ มะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการคั่วนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าบ้านเพื่อนๆมีเตาอบลมร้อน เตาอบหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยสามารถนำไปเข้าหม้อได้นะคะ หรือว่าจะนำไปย่างบนเตาถ่านก็ได้ค่ะ เราก็จะทำการคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยสุกนิ่มดีค่ะ วิธีการเช็คว่าสุกดีหรือยังเราก็จะใช้ตะหลิวเนี่ยลองกดดูนะคะ ถ้ากดลงไปแล้วรู้สึกนิ่มกดแล้วยุบตัวเนี่ยแสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ สาเหตุที่เรายังไม่ปอกเปลือกหอมกับกระเทียมตอนที่คั่วนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราคั่วเนี่ยตัวหอมแดงกับกระเทียมจะสุกยากที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไว้เปลือกนะคะ เวลาที่คั่วสุกแล้วเราค่อยนำออกมาปอกเปลือกค่ะ ส่วนพริกกับมะเขือเทศเนี่ยจะสุกง่ายที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาก่อนค่ะ ก่อนที่ทุกอย่างจะไหม้ไปหมดนะคะ พวกนี้สุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นก่อน ส่วนที่ยังไม่สุกเราก็ทำการคั่วต่อไปค่ะ จนกว่าจะสุกนิ่ม กระเทียมนี้อาจจะสุกก่อนนะคะ เราก็ตักขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ตัวหอมแดงเนี่ยสุกยากสุด เพราะว่ามันลูกใหญ่นะคะ ต้องใช้เวลาในการคั่ว ถ้าบ้านไหนมีเตาอบเนี่ยก็เอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ พอหอมกับกระเทียมสุกได้ที่แล้วเราก็นำมาปอกเลยนะคะ ในส่วนของมะเขือเทศแล้วก็พริกเนี่ยไม่ต้องปอกค่ะ ปอกเฉพาะหอมกับกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยแกะง่ายค่ะ แค่ลอกเปลือกออกแบบนี้นะคะ ถ้าส่วนไหนที่ดำเนี่ยเราก็ใช้มีดปาดออกนิดนึงนะคะ ส่วนหอมแดงอันนี้เพิ่งสุกค่ะ ร้อนมากๆเลย ก็ลอกเปลือกออกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ลอกง่ายค่ะ ลอกออกแล้วก็จะสุกใสแบบนี้เลยค่ะ เราก็ปอกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มโขลกกันเลยค่ะ เริ่มจากการโขลกพริกก่อนค่ะพอพริกละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงชูรส ครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยหอมแดง แล้วก็กระเทียมที่เราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวหอมแดงเนี่ยจะแทนรสชาติหวานนะคะ จะมีรสชาติหวานธรรมชาติทำให้เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ พอหอมแดงกระเทียมพริกเริ่มแหลกเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่ปลาร้าลงไปได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ โขลกให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวมะเขือเทศนี้จะให้ความเปรี้ยวค่ะ แทนการใส่น้ำมะนาวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วน้ำพริกอีสานจะไม่ใส่มะนาวนะคะ จะใส่เป็นมะเขือเทศหรือว่าน้ำมะขามเปียกแทนค่ะ พอมะเขือเทศแหลกดีแล้ว เราก็ลองชิมรสดูนะคะ ถ้าเกิดว่าปลาร้าของเราเนี่ยยังไม่เค็ม เราก็ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมก่อน เราจะใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ให้ได้ความหอมแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งที่เราซอยเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วไม่ต้องตำแล้วนะคะ เราใช้แค่ช้อนเนี่ยค่ะ คลุกให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แจ่วปลาร้าพริกสด สูตรปลาร้าดิบนะคะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลย สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ น่าทานมากๆค่ะ เอาไว้ทานคู่กับปลานึ่ง ปลาทอด หรือว่าหมูทอดเนื้อทอดก็ได้นะคะ สูตรนี้รับรองว่าข้าวเหนียวหมดติบแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ